สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับเนาะ อ่ะ นะฮะกะ มื้อนี้นะฮะบ่าวกรก็ได้ งานนะครับเพิ่นส่งงานมาให้เลี่ยมพร้อมนะฮะสำหรับ FC ครับผมทาง จังหวัดนครพนมนะครับ เพิ่นกะ ได้ แจ้งบอกบ่าวกรแล้วล่ะส่งหยังมาให้แน่นะครับเนาะเพิ่นส่งพระมาให้เลี่ยมพร้อมนะครับเนาะ แล้วก็สั่งสร้อยกับบ่าวกรนำนะครับ นี่ก็สิมา แกะกันครับว่า เพิ่นส่งหยังมาให้บ่าวกรนำแน่นะฮะเนาะ อันนี้ก็ของฝากจากนครพนมด้วยนะฮะทาง FC จังหวัดนครพนมนะครับ ส่งมาให้โอ้ นี่นะฮะ ก็มี ครับผมขอบคุณครับสำหรับเนื้อแดดเดียวนะฮะ เนื้อแดดเดียวครับผม ที่เป็นโล่ผมนะ สองห่อครับผม แล้วก็มี ปลา อันนี้เป็นปลายังปลาน้ำคลองแบบปลาน้ำคลองแบบปลาแดดเดียว สองแพ็คมาเป็นถุงเป็นถุงเลยพร้อมนะ แพ็คมาให้พร้อมเป็นถุงเป็นถุงนะเนาะ มีเนื้อแดดเดียวกับปลาแดดเดียวครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับเนาะ FC ทางนครพนมครับที่ส่ง ของกินของอยากมาให้พร้อมนำนะอันนี้ก็คือเพิ่นขายอยู่นะเพิ่นขายแล้วก็เพิ่นก็ ฝากมาให้บ่าวกรพร้อมนะครับ สำหรับFC ทางจังหวัดนครพนมครับนี่เพิ่นส่งมาจาก ทาง อำเภอท่าอุเทนนะครับเนาะ ส่งมาจากท่าอุเทนครับ นี่ก็เป็นงานนะเป็นงานเลี่ยมพระกันน้ำพร้อมกับถักหุ้มขอบพร้อมนะเพิ่นก็ ส่งมาให้ เอา โอ้โหเป็นแพ็คมา เนี่ย เบิ่งก่อนครับเบิ่งก่อน โอ้นี่ครับ เป็น ส่งพระพุทธชินราชนะองค์น้อยๆนะเอามาให้ เลี่ยมแล้วก็ถักด้วยนะครับ เลี่ยม อ๋อนี่เพิ่นออกมา เป็นพระพุทธชินราชครับ ส่งมา เลี่ยม กันน้ำนะฮะเพิ่นบอกว่า ขอแบบเป็นรูปหัวใจนะว่าซั่น อ่ะเบาก่อนจัดให้ครับไม่มีปัญหาครับนี่ สำหรับองค์น้อยๆครับพี่น้อง องค์น้อยๆกับจิตเดียว อ่ะนะครับเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับแนวอยากแนวกินนั้นนะก็ขอให้ FC นะครับเนาะเอ็ดกิจการค้าขายรุ่งเรืองเจริญเจริญนะครับเนาะ ว่าแต่ของมาวางขายหน้าร้านก็ขอให้ลูกค้ามาซื้อจนเบิดจนเสียงพุ่นล่ะครับเนาะ มีผลกำไรที่ตอบแทนงามๆนะครับเนาะขอขอบคุณขอบคุณแนวกินแนวอยากครับที่แบ่งปันมาให้บ่าวกรกับลูกชายเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับฝากพี่น้องนำกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวกรพร้อมเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ